เล่นได้ไงเนี่ย ฮะ เฮ้ยอะไรวะ ช่องแค่นี้แล้วตัวเจบังมิดอย่างนี้เล่นได้ โอ้โห
คำเตือนคลิปที่ท่านจะรับชมดังต่อไปนี้ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างฮาอาจมีถ้อยคำภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมท่านใดอายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับเคราะห์กรรม
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมวันนี้ลุงหลามก็จะมารีวิวเกมน้องแมวนะครับผมในงบ 1,000 บาทนะครับผมนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้นะฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ลุงก่อนเลยละกันนะครับผมแล้วก็ จัดเลยละกันไป เอา อะไรวะน่ะ เอาเปิดเทอร์โบเอาเปิดดิอะเอามาดิเอา วัดกันหน่อยปะ เขาว่าทำไมมันไวจังวะนะ เปิดเทอร์โบทิ้งไว้ เร็วๆ อ๋อฮะ สัก700แล้วกันสัก700ลองวัดดู ไป ฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับ มาเด้ สองตัวมาทำไมมาสี่ดิแน่จริงมาสี่เลย นะ มาสี่เลยพี่ไหนๆก็ไหนๆละ นะ นั่นแหละมาไม่ต้องละเทอร์โบหายไป300แล้วเอา อะไรวะเนี่ยพี่ ฮะ เอามา เอาเข้าไป มันไม่มีคูณนะไม่มีแมวเลยพี่ ไม่มีแมวครับผมไม่มีแมวฮะ นะ เอา เอามาถือว่าเมื่อกี้เจ้ากันไปนะ เล่นเองดีกว่า เอาดิเอา แมวแมว ยังไงข้าวห่อสาหร่ายมีเปล่า ข้าวห่อสาหร่ายลงมาเนี่ยไม่มา อะไร ไม่พูดกันไม่พูดกัน เหมือนมันเฮ้ยมันกำลังมานี่หว่าเราจะเปลี่ยนทำไมวะใช่ป่ะ เนี่ยนะเราได้มา400นี่ ลองปั่นก่อนนี่นะเรา ลองปั่นก่อนนี่ อายายายามาหรือเปล่านะ ฉันรอนายอยู่นะ น้องแมวแมวทองแมวทองแมวทอง ป๊าบ ป๊าบ ฮึบ โอ้โห คะแนนไม่ดีเลยเว้ย ไม่น่าเล่นละอันเนี้ย โอ้โหเงียบจัดเลยเอา นี่กำลังจะเปลี่ยนนะเนี่ย จะไม่เล่นแล้วนะน่ะจะไป ข้ามไป40เลยเย็ดคีมโดน เอา คะแนนไม่ค่อยดีต้องโดน ที่สักหน่อยนะจ๊ะ สุ่มมาขอสุ่มดีๆได้ปะ สุ่มดีๆมาตัว J สุ่มตัว K เลย โอ้โหแล้วตัว J บางมิดหมดจะเล่นยังไงล่ะน่ะแถวนั้นน่ะ มันเล่นไม่ได้แล้ว โอ้โห มันเล่นมาได้ คูณ2ไปป๊าบเข้ามาคะแนนดี จัดว่าเด็ดตัว J ตัว K ลงมาแถวที่3โอ้โห แล้ววายไม่ลงช่อง3ละพี่นะ ไปดูบุพเพสันนิวาสนะครับคนละช่อง3ไม่ใช่ นะ คูณเท่าไหร่คูณ4เอาอะเอาอะ ก็เอาอะครับมา นานจังเลยเร็วๆเน็ตอบตนี่ มาดิ มีอะไรเนี่ยโอ้โหตัวเจบังมิดเลยโอ้ยเล่นได้ยังไงวะน่ะ ฮะ เล่นได้ไงวะน่ะ เฮ้ยมึงเล่นได้ไงเนี่ย ฮะ เฮ้ยอะไรวะ ช่องแค่นี้แล้วตัวเจบังมิดอย่างนี้เล่นได้ โอ้โห อ้าวมา เล่นได้ไงวะ โอ้โหเป็นไปได้ไงวะน่ะ เอาไงอ่ะเกลือปะล่ะ แน่จริงก็เกลือไปดิเกลือไปดิ แน่จริงก็เกลือมาดิพี่นะ เอาดิ เนี่ยมันเอาจริงนะเนี่ยทำไปเล่นนะ มันพูดเล่นนะมันเอาจริงนะเนี่ย ยังไงสิ นะ เร็วๆโอ้โห5 ทีละยังคูณ6อยู่นะ เกลือแน่นอนรอบนี้ ยังไงเนี่ย ขอ 5,000 แล้วจอดเลยได้ปะ นะขอ 5,000 แล้วจอดเลย สุ่มอะไรขอ โอ้โหซูชิมาทำไม โอ้โหเล่นยากละซูชิมาอย่างนี้เล่นยากเลย โอ้โห อันนี้คือ40 บาทแล้วนะ เขาให้เราแค่300นะท่านผู้ชม เกินไปปะล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าเกินไปปะล่ะครับ นะเกินไปปะล่ะ โอ้โหแล้วบางมิดเลย โอ้ยยังไง ยังไง200มีอะไรอีกอะ มีอะไรอีกอะเลข10มาเลข10เอาเดียวมีอะไรอีกอะ5,000จอดเลย5,000จอดเลย5,000แล้วจอดเลยมา เอามาอีก เอามาจาก5,000แล้ว โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไป นะ ข้ามเลย ชักช้า นะ เดี๋ยวลุงโดดเลยปะเนี่ยโดดเลยปะ แต่อันนี้เขามาว่ะนะขนาดเล่นยากๆเขายังมาเลยฮะ20ไม่ค่อยมาแต่40มานะฮะ ลองต่อดูนะเผื่อมาฮะ ลองต่อดูฮะเผื่อมาฮะ เร็วๆ ไป ขอแบบเกิน 5,000 น่ะนิดหน่อยอ่ะนิดเดียวเองเนี่ย ไหลนอกก็ได้แล้วเนี่ยใช่ปะ ไหลนอกก็ได้แล้วพี่ขอ 5,000 ก็ได้อะ ได้ปะ โอ้โห แดงเถือกเลยตรุษจีนนะฮะโคมไฟบานเลย สุ่มดีๆพี่สุ่มนานขอสุ่มดีๆนี่ไงเอาพัดมา อะไรวะเนี่ย มีดีไหมเนาะ โอ้โหกอง ไม่น่ามาแล้วมั้ง มาเปล่า ตัวคิวดันมาว่ะ เล่นยากหน่อย นะ เฮิบไม่มี เฮิบ ขอ 5,000นะพี่จอดเลย 5,000 ผมจอดตรงนี้เลยพี่ มันไม่ถึง 5,000 มันก็ไม่ได้นะคือตั้งเป้าหมายไว้แล้วไง คือแบบยังไงก็ต้องสู้ต่อครับยังไงก็ต้องสู้ต่อครับนะเผื่อได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าเรามีทุนสู้แล้วไงนะเรามีทุนสู้ละ อย่าไปกลัวเขา โอ้โห จัดไปสักหนึ่งทีแล้วกันมาไป ดันไปเลย โอ้ อย่างนั้นแหละ โอ้ยช้าโว้ยอะไรวะเนี่ยอินเทอร์เน็ตของลุงมันกากจริงๆกากจริงๆกากจริงๆ ตัวเคมาเคได้ต่ออยู่ โอ้โหพัดมาพัดต่อว่ะ ตัวคิวต่อได้ไหมตัวคิวต่อได้ไหมตัวคิวมาต่อหน่อย เยี่ยมแล้วมีอะไรต่ออีกอะ เลขโอ้โหเลข10เล่นยากเลยทีนี้แล้วตัว A เล่นต่อว่ะ A เล่นต่อ A เล่นต่อขอเลข10ได้ไหมเลข10ได้เปล่า เลข10ได้ไหมไม่ได้ละนะไม่ให้ต่อละ แน่ ไอ้จาบาเช ฮามาเลยหรือเปล่าไอ้หนู กดข้ามเลยละกันโอ้โหว่าแล้ว แม่งเอ่ย หลอกให้ดีใจนะ กดข้ามเลยละกัน <laughs> ใบพัดมา เอมาไหม ไม่มานะ เคไป ตัวคิวลึกไปลูก ตัวคิวลึกไปอันนั้นน่ะ เล่นยากหน่อย อะไรวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้แล้วว่ะเพิ่มเลย เพิ่มไปอีกหนึ่ง step ไป มาเพิ่มไปอีกหนึ่ง step ดูดิมาวัดก็หน่อยพี่ เนี่ยอีก50-60 ทีเนี่ย นะถ้าผมโดนหมด50-60 ทีนี่ก็ไม่ควรจะเล่นแล้วครับนะบอกเลยโอ้โห ยังไงล่ะนี่อึ๊บไม่มีอะไร อึ๊บไม่มีอะไร เอาซะหน่อย แต่มัน60เลยนะ พี่ให้ผมแค่36 บาท มันก็ไม่ใช่ป่ะวะนะ อึ๊บโอเค มา เล่นอะไรนั่นน่ะโอ้โห บังมิดเลย อึ๊บไม่มีอะไร เฮ้ยเอาคืนมาเนี่ยมันเอาคืนมาเนี่ย โอ้โหแล้วดูแมว แม่เจ้า แม่เจ้าอย่านะ อย่านะพี่ อย่าทำอย่างนี้กับน้องเลย เหลืออีกประมาณ50 กว่าที สวย สวย สวยพี่จัดมาเยี่ยมมากเลยครับ มีอะไรอีกอะลงมาดิ ไม่มี600ได้อยู่นะ ฮึบ ไหลก็ไหลไหลไหล ทำทรงทำทรง คือยังไงก็ต้องเกิน 5,000 น่ะนะ คือแบบตั้งใจไปแล้วครับต้องมา 5,000 ให้ได้ นะครับ เราต้องดุดัน ไม่เกรงใจใครนะครับ324ใบพัดมาใบพัดขอใบพัดหน่อย scatter ลงมาทำไม โอ้โห เอา สองตัว คูณ8ไปเลยมา เฮ้ยคะแนนดีเนี่ย ใช่เล่นนะ มีแมวสักตัวไหมแถวแรกมีแมวสักตัวหนึ่งไหม มีแมวสักตัวไหมไม่มีด้วยโอ้ ถ้ามีนี่ฮาเลยนะบอกเลยนะ บึ้มบ้ามเลยโอ้โหซูชิบางมิดเลยใบพัดว่ะ ซูชิเล่นได้ว่ะเอาว่ะ ทำได้ว่ะ ซูชิทำได้ว่ะ โอ้โหทำได้ว่ะ ยังไงต่อพี่ เอ้ย3ตัวโหยเสียวหมดเลยกระตุกเลยเมื่อกี้ โอ้โห กระตุกเลยตัวกระตุกเลย ขอ 5,000 นะพี่ไหลนอกก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไร จัดมาให้ผมเลยพี่ จัดให้ผมเลยพี่ 5,000 จอดเลยผมจอดตรงนี้เลยพี่ ซูชิ1ตัวมาแถว2โอ้โห ขอซูชิ แบบชิ้นหนึ่งก็ไม่ให้200มา แล้วไงต่อพี่ มีอีกหรือเปล่า มีอีกไหมครับ เลข10มาสักตัวหนึ่งพี่ ขอเลข10ตัวหนึ่งได้ไหมโอ้โห อีก400เองพี่ นะ นี่คืออีก400นะครับ ขอเลยได้ไหม ขอเลยได้หรือไม่ นะ ไปลูก น่า ไหลล้วนๆนะครับ สปินไอฟรีเมื่อกี้นะฟรีก็กักเกินนะครับ นี่มาเลยหรือเปล่าเนี่ย มาเลยหรือเปล่า scatter นี่มาเลยปะ มาเลยปะเนี่ยขาดอีก นิดเดียวเองพี่ได้ปะ เฮ้ยได้เลยปะเนี่ย ขอ โอ้โหเหลือไปทำไมเนี่ย 4,999 อะไรวะเนี่ยไม่ได้ไม่เกิน 5,000 ไม่เลิกอ่ะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เกิน 5,000 ไม่เลิกฮะ โอ้ 4,999.40 สตางค์ จะบ้าตาย 5,000 ไม่ได้หรือไง อ่ะมันไม่ถึง 5,000 มันคือไม่ได้ไง คือแบบคือมันแกล้งเราละอันเนี้ยนะผมว่า นะคิดว่าแกล้งปะ นะอันนี้มันแกล้งลุงแล้วใช่ปะอันนี้คือแกล้งลุงแล้ว เรียบร้อยไป โอ้โห นิดเดียวโอ้โห ขอ 5,000 mission complete เลย ได้ปะ ขอ 5,000 นะพี่ ขอร้องละ จบ จบไปไอ้น้อง จบไป 5,400 ไปเลยละกัน ยังอีกเหรอเอามา เอามา แถมใช่ไหม ต่ออีกนิดนึง 5,500 อ่ะ 5,500 อึ๊บโห3ตัว 5,500 5,500 5,500จอดเลยนะได้กำไรเท่าไหร่ เอามาได้มา 4,500 ไงนะช่ำๆสบายสบายครับ นานไปพี่อะไรของเขาน่ะอะไรของเขาน่ะ เฮ้ยเกินว่ะ 5,500 รู้เรื่องครับจบไป โอเคนะครับผมนะวันนี้ลุงก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับนะกด ไลค์กดถูกใจให้ลุงด้วยนะครับกด subscribe ด้วยนะครับผม subscribe มาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีจ้า วู้ฮู้
หากว่าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้the spinz ขอลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีจ้า